Chào các bạn đã vẫn có Hoàng Anh Gia Lai, เกียรติศักดิ์ Việt Nam สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลทุกท่านนะครับ เมื่อกี้คนอาจจะงง เอ้ยผมพูดอะไรนะครับ ผมบอกว่าวันนี้เรามาสวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยกัน เกี่ยวกับฮองอันยาลายของโค้ชซิโก้นะครับ นะ Xin chào แปลว่าสวัสดีนะครับนะเป็นเอาคำศัพท์เวียดนามมาฝาก กันนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ วันนี้ก็ผมอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับทีมฮองอันยาลายครับ แล้วก็ มาพูดคุยว่าเอ้ยมันเพราะอะไร การเล่นของฮองอันยาลายเป็นอย่างไร ทำไมถึงเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับ มาพูดคุยกันเป็นเพราะโค้ชซิโก้หรือเปล่าทำไมมันถึงผลงานดีขนาดนี้นะครับ มาพูดคุยกันยังไงช่วยฝากทุกท่านช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับ ที่สำคัญเลยครับ ฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวนี้กฎของ YouTube คือมันไม่ค่อยแจ้งเตือน แล้วก็มันไม่ค่อยเอาคลิปให้ทุกท่านดูและยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe เพราะว่าอีกประมาณสัก 24-23 คนผมก็จะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะครับ ยังไงฝากด้วยแล้วกัน จริงๆ ครบ 1,000 มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็แค่ไลฟ์ในโทรศัพท์ได้ แต่ว่าเรื่องเปิดรายได้ผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะครับ เพราะว่า ผมพยายามพัฒนาต่อไป เหมือนกับว่ากด Subscribe ถ้าครบ 1,000 มันก็เป็นของขวัญ มันเป็นรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ให้กับผมที่ทำช่อง เป็นรางวัลให้กับเด็กอายุ 16 ปีอะไรแบบนี้นะครับ นะ ก็ขอบคุณมากครับ ถ้ากด Subscribe ให้นะครับ มาเราผมเข้าเนื้อหาบ้างนะครับ หลังจากที่เปรยมาประมาณนาที 40 แล้วนะครับฮองอัญญาลายครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 1 นะครับ ของโค้ชซิโก้นะ แข่งไป 10 นัดครับ ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุด โอ้โห ชนะรวด 5 นัดนะครับ มี 25 คะแนนครับ ประตูได้ 19 ครับ เสีย 6 โอ้โห ยิงประตูมากสุดที่สำคัญยังแพ้ยังเหมือนกับว่า เสียประตูน้อยที่สุดด้วยนะครับ แต้มห่างจากเวียดเทลอันดับ 2 เนี่ย 3 แต้ม นะครับ คือฮองอัญญาลายกับเวียดเทลมันก็เป็นทีมที่ เหมือนกับว่าแข่งกันเพราะว่าเวียดเทลก็เป็นแชมป์เก่า นะครับ ได้ไป AFC Champions League ในฤดูกาลนี้ด้วยสำหรับเวียดเทล นะครับ คือ ถามว่า ผมในมุมมองผมเลย ผมกล้าพูดคำผมจะใช้คำนี้ได้อะผมไม่รู้แฟนๆจะมองเห็นด้วยกับผมไหมอะแต่ผมกล้าพูดคำนี้เลยอะว่า ผมว่าที่ฮองอัญญาลายมันดีขึ้น เพราะมีโค้ชซิโก้เข้ามาเลยอะนี่พูดตรงๆ จริงๆนะ ผมคิดว่าถ้าเป็นโค้ชเวียดนามหรือโค้ชคนอื่น ฮองอันยาลายน่าจะไม่เล่นไม่ดีเท่านี้ถึงแม้ว่าคนอาจจะมา คนจะคิดเห็นแย้งผมก็ได้นะว่าเอ้ยเพราะฮองอันยาลายมันมีตัวทีมชาติไง อันนี้เห็นด้วยครับ แต่ว่าคือ ผมไปดูลีกเวียดนามหลายๆทีมนะอันนี้ผมก็ไปดูมา ส่วนใหญ่มันแบบ เล่นแบบ เข้ากันหนักแล้วก็แบบเตะกันปูมปามุมปามเข้ากันหนักแบบว่าไม่ค่อย เห็นทีมของ ไม่ค่อยเห็นทีมไหนที่เป็นเหมือนทีมของโค้ชซิโก้อ่ะก็คือต่อบอลอ่ะไม่ค่อยมีเลยครับคือเหมือนกับว่าโยนไป บางครั้งก็โยนกันไปโยนกันมาอย่างเงี้ยนะครับ นะประมาณนั้นคือจริงๆอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่ค่อยได้ดูลีกเวียดนามด้วย คือที่ผมอยากไปลองทำเกี่ยวกับฮองอันยาลายผมอยากมันน่าสนใจดีเพราะว่าโค้ชซิโก้อะไรแบบนี้ผมเลยอยากลองมาไลฟ์ให้กับทุกท่าน ให้ทุกท่านฟังอะไรแบบนี้นะครับ คือผมใช้คำนี้เลยอ่ะฮองอันยาลาย ดีขึ้นเพราะว่าโค้ชซิโก้เข้ามาแล้วโค้ชซิโก้เข้ามาไม่ได้แค่ เปลี่ยนฮองอันยาลายนะฮะทำให้ฟุตบอลเวียดนามมันบูมมาก นะครับ คือเราเห็นก่อนหน้านี้เราน่าจะเห็นภาพอ่ะโอ้โหคนต่อแถวอ่ะ มาซื้อตั๋วมาดูโค้ชซิโก้อ่ะ คือต่อแถวยาวมากนะครับมาตั้งแต่เช้าอ่ะ ยาวอย่างกับ คือผมคิดว่า ยาวอย่างกับเหมือนกับว่าอะไรเล่นสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ยูนิเวอร์แซลอะไรพวกนั้นอ่ะโอ้โห คือแบบยาวมากอ่ะนะครับ ซึ่ง แล้วคืออีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ผม มองอย่างนี้คือ ตัวผู้เล่นครับ นักเตะของฮองอันยาลายคุณสมบัติผมว่าเล่นในนี่ได้เล่นต่อบอลได้ มีทั้งตัวทีมชาติหลายตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเหงียนตวนแองนะครับเลืองซวนเชืองครับเหงียนวันตวนนะครับหูวันแทง นะครับแล้วก็ต่างชาติเนี่ยผมว่าดีด้วยอย่าง วอชิงตันบรันดาวนะครับคองเฟืองด้วยผมลืมพูดคองเฟืองไปคนหนึ่ง นะครับนะ คือ ถามว่ามันก็ ถามว่าโอเคแหละตอนนี้มันกำลังดีอยู่แต่ว่ามันต้องมีช่วงที่ฟอร์มตกนะครับ คือยังไงถึงแม้โค้ชซิโก้จะ ทำทีมชนะแต่ว่า มันต้องมีช่วงที่แพ้บ้างเสมอบ้างฟอร์มหลุดบ้างแต่ถามว่าโอกาสฮองอันยาลายเป็นแชมป์ไหมผมว่าเยอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็น่าจะรู้กันดีว่าโค้ชซิโก้เนี่ย หรือเกียรติศักดิ์เนี่ย <laughs> ที่คนภาคเวียดนามชอบพูด เกียรติศักดิ์ นะครับคือโค้ชซิโก้เนี่ยแกเคยพูดอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าพูดในสัมภาษณ์ช่องไหนช่องพี่ปูเป้มั้งฟุตบอล108มั้งว่าแบบว่าแกรู้เป็นอย่างดีว่าคนเวียดนามเขาเป็นยังไง นะครับ ซึ่งนั่นแหละผมก็มองว่า โค้ชซิโก้แก มีวิธีดึงศักยภาพนักเตะได้ดีเลยอะ โดยเฉพาะเหงียนคงเฟืองเหงียนวันตวน ที่เป็นคู่หน้าเนี่ยแนวรุกเนี่ย3คนเนี่ยวอชิงตันบรันดาวเหงียนวันตวนเหงียนคงเฟืองเนี่ยโค้ชซิโก้แกรู้วิธีใช้ครับ นะครับแล้วก็โอ้โห คือแกทำลายสถิติทุกอย่างนะฮะโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ย คืออย่างนี้มันน่าจะเป็นอะไรมันผมว่าน่าจะแสดงได้ว่าโค้ชซิโก้ฮองอันยาลายคือเต็งแชมป์ของจริงอะนะครับ มาสู้กับเวียดเทลเนี่ย นะครับโอ้โหถือว่าทำผลงานได้ดีจริงนะครับ5นัดหลังสุดครับของฮองอันยาลายนะเดี๋ยวผมจะ ไล่ฟังนะครับในบอลถ้วยก็ชนะ 2-1 นะครับ ในบอลเอาในลีกชนะฮานอย 1-0 ครับโอ้โหชนะฮานอยนี่ก็ในรอบ5ปีเลยนะฮะ ชนะนำดิน 4-3 ครับโอ้โหอันนี้กลับมาชนะนะไม่ใช่กลับมาชนะตอนนั้นเสมออยู่แล้วมาชนะนาทีบาป เลยนะฮะชนะดานังนี่ก็ชนะ ในรอบหลายปีเลยครับ10กว่าปีมั้งชนะไฮฟงชนะโฮจิมินห์ซิตี้ของมาโน่ชนะเวียดเทล 3-0 โอ้โห ผลงานนี่กำลังฮอตสุดๆครับทั้งผลงานทั้งโค้ชซิโก้ฮอตสุดๆถึงขั้นเคยโดนตำรวจเรียกไปฮะเพราะว่าข้อหาดังเกินฮะเรียกไปถ่ายรูปครับ <laughs> นะฮะนะ ก็มันเป็นกำลังใจโค้ชซิโก้ต่อไปแล้วก็ฮองอันยาลายแล้วกันนะครับนะแล้วมันก็มีข่าวน่าสนใจว่า โค้ชซิโก้จะมาคุมเวียดนามครับ ก็ ข่าวนี้แบบผมซีดเลยอะ <laughs> เพราะว่ามันก็ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เสียดายที่ทีมชาติไทยไม่ได้เตะกับเวียดนามแล้วในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไม่งั้นน่าจะวัดกัน แต่ก็โอกาสยากแหละตอนนี้โค้ชปาร์คแกคุมอยู่นะครับแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็โอ้โหก็เป็นเกียรติประวัติของโค้ชซิโก้แกนะ ก็ยินดีครับที่เราเห็นโค้ชคนไทยไปทำงานในต่างประเทศแล้วก็หวังว่าจะมีนักเตะไทยไปในต่างประเทศสักคนครับ โดยเฉพาะมีข่าวเหมือนกันว่าโค้ชซิโก้อาจจะดึงนักเตะไทยไปนะ ประมาณไปเวียดนามไปฮองอันยาลายนะประมาณนั้นเพื่อไปเปิดตลาดอะไรแบบนี้นะครับ นะก็รอติดตามกันเป็นกำลังใจให้ฮองอันยาลายครับแล้วก็โค้ชซิโก้ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามครับยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ด้วยนะครับคืนนี้ก็วันนี้ขออภัยไม่ใช่คืนนี้ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขครับแล้วก็ใครจะไปไหนยังไงก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญครับ ดูแลรักษาสุขภาพระวังตัวด้วยนะครับโควิดมันเริ่มหนักในทุกๆวัน นะครับนะโอ้โห นะก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพและการดูแลตัวเองครับมันหนักมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย